อีกหนึ่งเรื่องราวของความหลอนที่ได้ฟังแล้วชวนให้ขนลุกเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นที่ศาลาวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี สุมิตรคือชายหนุ่มที่มีอายุได้ 28 ปี เขาเป็นลูกชายคนเดียวของลุงเปียก ซึ่งมีอาชีพเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้าน บ้านของสุมิตรอยู่ห่างจากวัดราวๆ 20 เมตรเท่านั้น จึงมีโอกาสได้พบได้สัมผัสและใกล้ชิดกับศพของคนตายอยู่มากมาย จนทำให้สุมิตรเกิดความชินชา และกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผีเท่าใดนัก ในเวลาบ่ายวันหนึ่ง หลังจากที่สุมิตรได้เดินทางกลับมาจากการหาปลาที่คุ้งน้ำแล้ว ขณะที่กำลังเอาปลามาทำอาหารอยู่นั้น พ่อของสุมิตรก็ได้เดินตรงเข้ามาหาแล้วพูดขึ้นว่า มิตรเอ้ย วันนี้มีศพของคนที่ถูกรถชนตายอยู่ศพหนึ่งนะ ตอนนี้อยู่ที่บนศาลาวัดนั่นแหละ พอดีญาติญาติเขายังไม่พร้อม ก็เลยต้องจ้างคนเฝ้าสักคืนหนึ่ง พ่อนึกถึงเองก็เลยรับปากเขาเอาไว้ ให้เองไปรับจ้างเฝ้า เองจะพร้อมไหมล่ะ ครับพ่อ ผมพร้อมครับกำลังอยากได้ตังค์อยู่พอดี อ่ะ ตกลงนะ งั้นเองก็แค่คอยจุดธูปให้ศพ อย่าให้มันหมดดอกล่ะ ครับพ่อ แต่ว่าอะไร ผมต้องหาเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนสักคนหนึ่งนะครับก็ตามใจเองนะแบ่งค่าตัวให้มันบ้างกันแล้วกัน ครั้นเมื่อถึงเวลาพลบค่ำสุมิตรจึงได้เดินทางเข้ามายังวัด หลังจากที่ได้ทำความรู้จักพูดคุยกับเจ้าของงานศพเรียบร้อยแล้ว สุมิตรจึงได้ขึ้นไปยังที่กุฏิพระ เพื่อจะชักชวนเจ้าจ้อยซึ่งเป็นเด็กวัดให้มาเป็นเพื่อนเฝ้าศพในคืนนี้ เจ้าจ้อยเป็นเด็กชายที่มีอายุเพียง 11 ปี ได้รู้จักสนิทสนมกับสุมิตรมานานแล้ว เมื่อตกลงเรื่องค่าตัวกันเรียบร้อยแล้ว คนทั้งสองก็ได้หอบเสื่อหอบหมอนลงมาที่ศาลาทันที เมื่อคนทั้งสองลงมาถึงที่ศาลาแล้ว ก็ได้พบว่าตอนนี้ไม่มีใครเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียว เจ้าจ้อยได้ฝาดสายตาไปที่ศพศพนั้น แล้วจึงพูดขึ้นว่า อ้าว ยังไม่ได้เอาลงมาใส่ศพอีกหรือพี่มิตร อ๋อ เห็นเจ้าภาพบอกว่าวันนี้คงไม่ทันนะ คงจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละ เอ็งกลัวไม่ไล่จอย ถามได้พี่มิตร เล่นเอาห่อผ้าขาวมาห่อขนาดนั้น ถ้าได้ค่าจ้างไม่คุ้มผมก็ไม่เอาแล้วครับ เอาตกลงคืนนี้ เราก็คอยจุดธูปให้ศพอย่าให้ธูปหมดดอกก็แล้วกันนะ พี่มิตร ผมสงสัยว่า ทำไมเขาจึงให้เราคอยจุดธูปอยู่ตลอดโดยไม่ให้มันดับ ก็เขาเชื่อกันว่าควันธูปมันเป็นเหมือนสื่อที่สำคัญที่ช่วยให้ดวงวิญญาณไม่หลงล่องลอยไปที่อื่นนะสิ นอกจากนั้นยังเป็นการช่วยเชื่อมต่อสื่อสารระหว่างดวงวิญญาณกับมนุษย์ให้เข้าใจถึงกันได้ ดังที่เราเห็นผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนทั่วๆไปที่ได้จุดธูปบอกกล่าวไปยังผู้ล่วงลับ แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั่นแหละ อ้าว อย่างนี้ก็แสดงว่าวิญญาณของศพที่นอนอยู่ตรงนั้น เขาก็ยังอยู่กับเราที่นี่นะสิ โธ่เอ้ยไอ้จ้อย เอ็งไม่ต้องพูดอะไรแล้ว สุมิตรยกนิ้วชี้ขึ้นมาแตะที่ริมฝีปาก ส่งสัญญาณไม่ให้ไอ้จ้อยพูดต่อ แล้วรีบตัดบททันที ธูปจะหมดดอกแล้ว รีบไปจุดต่อเถอะ เดี๋ยวมันจะดับไปเสียก่อน ถึงแม้ว่าสุมิตรจะเคยได้คลุกคลีใกล้ชิดอยู่กับศพคนตายมาแล้วมากมายก็ตาม แต่สุมิตร ก็ยังอดระแวงไม่ได้ เพราะหลายๆศพที่ผ่านมา ล้วนแล้วแต่ถูกบรรจุเอาไว้ในโลงเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้นอนเหยียดยาวห่มผ้าขาว ซึ่งเป็นที่อุจาดตาเหมือนกับศพศพนี้แต่อย่างใด จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืน สุมิตรกับเจ้าจ้อยยังคงช่วยกันจุดธูปอยู่ที่หน้าศพไว้อย่างต่อเนื่อง จนมาถึงตอนนี้ เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงตีหนึ่งแล้ว สุมิตรกับเจ้าจ้อยชักเริ่มรู้สึกง่วงขึ้นมาเต็มที และในที่สุดคนทั้งสองก็ได้เผลอหลับไป เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ จู่ๆเจ้าจ้อยก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นลืมตา พร้อมกับได้ยินเสียงของใครไม่รู้ ที่ได้มากระซิบอยู่ข้างหู ธูปดับหมดแล้ว ไอ้หนู ช่วยจุดที ธูปดับหมดแล้ว ไอ้หนูช่วยจุดที เมื่อเจ้าจ้อยได้ยินเสียงกระซิบแบบนั้น ทำให้มันขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะมันรู้ดีว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพี่มิตรที่มันคุ้นเคย เจ้าจ้อยรีบหันขวับไปที่ร่างของสุมิตรทันที แต่มันก็พบว่าสุมิตรนั้นได้นอนหลับอยู่อย่างสนิท ยิ่งทำให้มันมั่นใจว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของใครไม่รู้ มันตัดสินใจ ส่งสายตามองไปที่ร่างศพ ในตอนนี้ มันก็ได้เห็นว่าธูปนั้นดับไปหมดแล้วจริงๆ ด้วยความกลัวเจ้าจ้อยไม่กล้าที่จะลุกไปจุดธูปคนเดียว จึงได้คิดปลุกสุมิตร ขณะที่มันกำลังจะปลุกสุมิตรอยู่นั้น มันก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อมันได้มองเห็นร่างของศพที่นอนเหยียดยาวกำลังค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างช้าๆทำให้มันได้เห็นใบหน้าของศพที่ดูเละเทะจนน่าสยดสยอง มีทั้งน้ำเลือดสีแดงฉานไหลย้อยเปลือเปื้อนเต็มไปหมดทั้งใบหน้า ลูกตาทั้งสองข้างได้ทะลักออกมาจนเห็นได้ชัด ขณะที่เจ้าจ้อยกำลังตะลึงจังงังอยู่นั้น ใบหน้าของศพนั้น ก็ค่อยๆหันมาหาเจ้าจ้อยอย่างช้าๆ แล้วก็ยกมือฝากเรียกเจ้าจ้อยให้เข้าไปหา เจ้าจ้อยเริ่มสติแตก ร้องตะโกนออกมาแบบไม่เป็นภาษามนุษย์ พร้อมกับเอามือผลักไปที่ร่างของสุมิตรอย่างเต็มแรง พี่มิตร พี่มิตร ผีหลอก จากเสียงร้องที่ดังลั่น และการถูกผลักที่แรงอย่างเต็มที่ทำให้สุมิตรตกใจตื่นขึ้นมาทันที มีอะไรเลยจ้อย ผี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 เมื่อตะกี้นี้ศพลุกขึ้นมา ผมเห็น สุมิตรรีบหันกลับไปที่ร่างของศพนั้น เฮ้ยใจเย็น ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เองคงตาฝาดนะนั่นไงศพยังนอนอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อตะกี้นี้ผมเห็นศพลุกขึ้นมาจริงๆนะ แถมยังฝักมือให้ผมไปจุดธูปอีก อ้าวธูปหมดดอกแล้วหรือ ถ้าเองกลัวงั้นพี่จะไปจุดธูปให้เอง สุมิตรไม่ได้เห็นอย่างเจ้าจ้อย จึงไม่ค่อยเชื่อคำที่เจ้าจ้อยบอกมากนัก คิดอยู่ในใจว่า เจ้าจ้อยอาจเกิดความกลัวจนตาฝาดก็เป็นได้ ว่าแล้วสุมิตรก็ได้เดินเข้าไปจุดธูปให้กับศพทันที ส่วนเจ้าจ้อยนั้นเริ่มมีอาการหวาดกลัวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ในขณะนี้หัวใจของมันเต้นแรงแทบไม่เป็นจังหวะ มันจึงได้ใช้ผ้าห่มคลุมโปงเอาไว้ เมื่อสุมิตรจุดธูปเสร็จแล้วก็ได้ล้มตัวลงนอนต่อไป พร้อมกับพูดขึ้นเบาๆ นอนเถอะจ้อย อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ เวลาได้ผ่านไปสักพัก ขณะที่สุมิตรกำลังเคลิ้มหลับไปอยู่นั้น จู่ๆสุมิตรก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงเสียงหนึ่งมากระซิบที่ข้างหู ธูปดับไปอีกแล้ว ช่วยจุดหน่อย สุมิตรค่อยๆตื่นลืมตาขึ้นมา และหันหน้ามาหาไอ้จ้อย และแล้วคุณพระช่วย สุมิตรต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อได้เห็นร่างของศพนั้นมานอนเหยียดยาวแทนที่ของเจ้าจ้อย เมื่อสุมิตรได้เห็นดังนั้น ทำให้รู้สึกชาไปทั้งตัว ตอนนี้สุมิตรไม่กล้ากระดุกกระดิกได้แต่นอนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น สายตาที่เบิกโพลงยังจับจ้องไปที่ใบหน้าของศพเข้าอย่างจัง ซึ่งใบหน้าของศพนั้น มันช่างน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ด้วยชิ้นเนื้อที่บนใบหน้าที่ดูเละเทะเต็มไปด้วยเลือดสีแดงฉาน ดวงตาทั้งสองข้างได้ทะลักถลนออกมาอย่างเห็นได้ชัด สุมิตรพยายามตั้งสติและรีบลุกพรวดพราดออกจากศาลาพร้อมกับตะโกนส่งเสียงร้องอย่างสุดเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ผีหลอก ช่วยด้วย สุมิตรได้ส่งเสียงร้องไปจนถึงหน้ากุฏิพระด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทา และเมื่อเข้าไปยังกุฏิพระได้แล้ว สุมิตรจึงได้พบว่าแท้ที่จริงแล้ว ไอ้จ้อยก็ได้หนีจากศาลาขึ้นมาบนกุฏิพระนานแล้ว ทั้งสองคนได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระได้ฟัง ซึ่งพระรูปนั้นจึงได้นำสายสิญจน์มาผูกข้อมือของคนทั้งสอง และสวดคาถาทำพิธีเรียกขวัญให้ จากวันนั้นถึงวันนี้ สุมิตรและเจ้าจ้อย จึงไม่กล้าอาสาที่จะรับจ้างจุดธูปในงานศพไหนอีกเลย ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ท่านสามารถติดตามรับชมเรื่องเล่าเรื่องจริงเรื่องหลอน ได้จากช่องเล่าผีผ่านจออีกหลายๆเรื่อง อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ